ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่แปลง 5 ของไร่3นะครับด้านหลังผมนี่คือ พันธุ์อู่ทอง5นะครับมีดที่3นะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเราใช้รถตัดนะครับตัดต่อออกไป แล้วก็ มีดแรกเนี่ยเป็นอ้อยพันธุ์นะครับ ที่2เนี่ยก็ใช้รถตัดนะครับ ซึ่งน้ำหนักก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ20กว่าตันแล้วตอนนี้มีดที่3เราเก็บไว้นะครับเพื่อให้ดูว่าเขตเนี้ย ถ้าเราทำดีๆเนี่ย เราจะตัดอ้อยได้ถึง3มีด4มีดนะครับขอให้บำรุงรักษาให้ดีแล้วกันนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะกำไรเนี่ย มันอยู่ที่อ้อยตอนะครับกำไรจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่อ้อยปลูกมันอยู่ที่อ้อยตอนะครับ ก็ต้องดูแลอ้อยตอให้มันดีช่วงนี้ฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้วสิ่งที่ต้องระวังนะครับคือวัชพืช แล้วก็การบำรุงรักษา ช่วงนี้ถ้าบำรุงรักษาทันนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังคือเงินทั้งนั้นเลยนะครับที่อยู่ในไร่ท่านคือเงินทั้งนั้นนะครับ เพราะปีนี้ราคาอ้อยดีมากๆผมบอกแค่นี้แหละฮะดีมากๆอาจจะดีจนแบบ น่าตกใจเลยก็ได้นะครับช่วยกันดูแลนะครับบำรุงอ้อยทั้งอ้อยตออ้อยตุลานะครับหรืออ้อยอะไรก็ช่างที่คุณกำลังปลูกกันอยู่ต้นฝนเนี่ยทำให้มันดีครับเพราะตอนนี้ เดี๋ยวเดือนธันวามกราที่จะถึงคุณจะเป็นเศรษฐีอ้อยครับอย่าลืมนะครับ